บริเวณ หน้าปากซอยถนนวิภาวดีซอย 3 ซึ่งน้ำท่วมเต็มพื้นที่แล้ว ซึ่งระดับน้ำนั้นสูงประมาณ 30-50 เซนติเมตรได้นะครับ ในบางส่วนที่สูงมากๆนั้นก็เลยเข่าขึ้นไปเยอะพอสมควรเหมือนกัน ส่วนบริเวณนี้เป็นบริเวณของถนนวิภาวดีขาออกนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าน้ำท่วมเต็มพื้นที่แล้วเหมือนกันนะครับ และในฝั่งตรงข้ามก็คือฝั่งวิภาวดี ขาเข้านั้นก็น้ำจึกนองเต็มพื้นที่แล้วใกล้จะถึงบริเวณแยกสุทธิสารเต็มทีแล้วนะครับ ก็ตอนนี้น้ำอยู่ที่คลองบางซื่อครับ